สวัสดีครับอยู่กับทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็จะมาปั่นนานะครับเมื่อวานนี้ฝนตกครับก็เปลี่ยนจากผานนะครับกลับมาเป็นโรตารี่เหมือนเดิมนะครับ นะครับแปลงนี้นะครับสิบหกไร่ครับลงไปแล้วครับคันหนึ่งครับ แล้วก็วันนี้ก็ทั้งหมด เกือบห้าสิบไร่นะครับ แปลงนี้ผืนเดียวเลยนะครับสิบหกไร่นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะครับ เอาเราก็เอาน้ำมันมาเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปเอาที่บ้านนะครับสองถังนะครับ เดี๋ยวน้ำมันลงก่อนนะครับ เพราะว่าลงไปปั่นได้นะครับคันหนึ่งครับ เมื่อวานนั้นฝนตกแรงมากเลยนะครับ น้ำเยอะเลยนะครับ ก็สูบเติมอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็กำลังดีนะครับ เอาน้ำมันลงไว้นะครับเดี๋ยวก็ลงไปปั่นนานะครับ ก็เตรียมโซ่มาด้วยเลยนะครับเตรียมมาพร้อมเลยนะครับ ถ้าติดก็ ดึงได้เลยนะครับเพราะว่านาโซนนี้นั้นค่อนข้างจะโล่งครับ น้ำมันลงไว้นี่เลยนะครับ ครับนี่ก็สูบใส่อีกแปลงนึงนะครับ ใช้มิซู เอ สิบสี่ นะครับที่เคยไปถ่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อหน้าแปดนะครับ แปดคูณยี่สิบนะครับ ครับน้ำก็จะค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็จะลึกหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวเรา ไปตีนากันเลยครับ ครับเราก็จะใช้เกียร์เต่านะครับ ดันไปด้านหลังนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เกียร์ เต่าเกียร์สี่นะครับ รอบที่ ห้าร้อยสี่สิบครับ นี่เราก็ไม่ต้องตีลึกนะครับเพราะว่าเขาไถไปแล้วนะครับ ตีผิวๆแล้วครับ ยางใหม่นะครับนี่ดอกยาง ใหม่เลยนะครับเนี่ย จะลงรวงงานแรกเลยนะครับเพราะว่าไถแห้งมานะครับ นาแปลงนี้นะครับค่อนข้างโลมนะครับ ก็ติดทุกปีครับ แต่ปีนี้ไถด่างไว้นะครับ ก็น่าจะโอเคครับไม่น่าติดนะครับ เพราะว่าโลมมากครับแปลงนี้ครับ รถเกี่ยวก็ ติดตลอดนะครับ แล้วต้องเตรียมโซ่มาด้วยนะครับ น้ำเยอะนะครับ คันครับมาสองคันนะครับ สามหกเหมือนกันครับ นี่ครับตรงนี้ติดประจำครับ ปีนี้ไม่ติดครับไถด่างไว้ครับ ครับ ลึกมากเลยนะครับ น้ำรถ ไหลข้างๆก็น้ำใส่แล้วนะครับ ปั่นนะครับ เขาไถนาวันนี้นะครับเขาก็ตี แผ่วๆนะครับไม่ต้องตีลึกนะครับ ก็เพื่อให้รถย่ำเขาย่ำง่ายขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ